ອັນນີ້ແມ່ນງານຫຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ ເອີ ເປັນເຂົາຈັດງານແມ່ນຫຍັງເນາະ ອັນນີ້ເນາະ ດຽວຈະພາເພື່ອນໆມາ update ເບິ່ງວ່າມັນຄືງານຫຍັງເນາະ ເອີ ສວຍງາມເປັນຊຸມນຸມຫຍັງເນາະ meeting ໂອ້ໂຫ ໂອ້ໂຫ ສວຍງາມ คืองานหยังเนาะ ໂອ້ ອືມ ເອີ ມື້ນີ້ເປັນວັນທີໜຶ່ງ ວັນແຮງງານເນາະ ວັນແຮງງານສາກົນ ໜ້າຈະມາທຳອະໄລສັກຢ່າງຢູ່ໃນນີ້ເນາະ ມີມາເຮັດອະໄລສັກຢ່າງກ່ຽວກັບແຮງງານເນາະ ອືມ ກໍມີການແຕ່ງລົດ ມີການມີຫຍັງຫຼາຍຢ່າງເນາະ ອືມ ກໍລົດກຳລັງມາຈະມາໂຮມຊຸມນຸມກັນ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິມາຊຸມນຸມກັນເລື່ອງຫຍັງເນາະ ເອີ ເນີ້ຍ ແຕ່ງລົດສວຍງາມຢູ່ເດ້ນະ ເອີ ຜູ້ຄົນມາຫຼາຍໆເນາະ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເອົາເນາະ ອັນນີ້ເປັນວັນເຫດການທີ່ວັນແຮງງານເນາະ ຂອງອາເມລິກາ ບໍ່ຮູ້ວ່າເຂົາເຈົ້າມາໂຮມຊຸມນຸມກັນເລື່ອງຫຍັງເນາະ ເອີ ກໍຊິແມ່ນມາກ່ຽວກັບແຮງງານບໍ່ກ່ຽວກັບຫຍັງເນາະ ອືມ ຜູ້ຄົນກຳລັງມາເຍອະແຍະ ອັນນັ້ນກໍມີລົດຕຳຫຼວດເນາະ ລົດດັບເພີງ ລົດຕຳຫຼວດເຂົ້າມາຫຼາຍຢູ່ ອືມ ອືມ ຄືຊິແມ່ນການກ່ຽວກັບວັນແຮງງານນີ້ເນາະ ວ່າວ່າສະຫຼອງອັນໃດສັກຢ່າງເນາະ ເພາະວ່າເປັນວັນເປີດ ມື້ນີ້ກໍເປັນວັນເປີດລັດຖະບານ ຫຼືວ່າ government เปิดໃຫ້ອັນນ່າຮ້ານອາຫານ ຫຼືວ່າຊາວບ້ານອອກມາ shopping ຫຼືວ່າອອກມາມີຫຍັງເນາະ ນອກຈາກ lockdown ມານານ ແລ້ວກໍ ຕອນນີ້ກໍເປີດມື້ນີ້ເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າມີເຫດການອະໄລເກີດຂຶ້ນເນາະ ອືມ ເອີ ເບິ່ງເອົາເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ເພື່ອນໆເດີ້ อ๋อ What are you doing?
Huh?
What doing? What the meeting?
Oh, it's for uh the top ten students in all the high schools in the area.
โอ้โอเคโอเคอ๋อเกี่ยวกับ เกี่ยวกับโรงเรียนว่าซั่นเปิดโรงเรียนเนาะมื้อนี้เนาะคือสิแม่นฉลองการเปิดโรงเรียนเนาะอืมเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเพื่อนๆเด้อเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่ค่อยบ่อยนักเนาะอืมคือการเปิดโรงเรียนเนาะเออเนี่ยเปิดโรงเรียนโอ้โฮโรงเรียนโอ้โฮโรงเรียนนักเรียนสุดยอดอืมอืมอ๋อเป็นงานชุมนุมอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเนาะอืมก็สวยงามเนาะอืมโอเค good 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 อืมนี่สถานที่นี่อยู่เบทาวน์สหรัฐอเมริกาเด้อพี่น้องเด้อเพื่อนๆเด้อเออเป็นงานเปิดอันใดสักอย่างหนึ่งนี่แหละเนาะนี่กำลังเคลื่อนย้ายออกไปเนาะอืมเคลื่อนย้ายออกไปแล้วเนาะกำลังเก็บตกอยู่โอ๊ยสวยงามสวยงามอันนี้สวยงามสวยงามอืมสุดยอดสุดยอดสวยงามอืมอือฮึไปแล้วพี่น้องไปแล้วอืมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด่วนเนาะอาไปแล้วพี่น้องอืมไปแล้วคันสุดท้ายเนาะอืมอืมอืมหลายเดะรถก็ได้เนาะอืมรถหลายแต่งรถแต่งหยังอืมก็ฟังภาษาอังกฤษบ่ค่อยรู้เรื่องเนาะว่าเกี่ยวกับโรงเรียนนักเรียนอิหยังนี่แหละเนาะเปิดขึ้นมาอืมก็สิเป็นเปิดโรงเรียนใหม่บ่หรือว่าฉลองการเปิดโรงเรียนบ่นอกจากการ Lock down มานานหลายอาทิตย์เนาะหลายเดือนเนาะอืมไปแล้วหมดแล้วพี่น้องหมดแล้วอืมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดๆใหม่ๆเนาะเดี๋ยวสิอัปโหลดให้พี่น้องเพื่อนๆเบิ่งเด้อว่าเป็นเหตุการณ์แม่นหยังเนาะอันนี้ยังต้องติดตามกันต่อไปทางนั้นก็คันมักคันชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ลุงแด่เนาะอืมเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะอืมหมดแล้ว นะรถตำรวจไปแล้วรถเจ้าหน้าที่ไปแล้วคันสุดท้าย โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ